ครืนแขวน40บ่วงครับผม รายละเอียดตามนี้เลยครับ ต่อไปสายแบบจุดปม PE8 ตีเกลียวครับผม ห่วงทองเหลืองเบอร์ 18 สปริง สายเมนมูลีครับ สนใจทักมาได้ครับ เบอร์โทร 0638716539 ครับ อันนี้ใส่ลังเก็บเรียบร้อยครับ พร้อมจัดส่ง อันนี้เหลือเข้าสายเมนครับผม นี่เป็นผีเสื้อครับ งานไก่งานอีหลุ่ม เอ็นเบอร์ 90 ห่วงทองเหลืองเบอร์ 17 สปริง เชือกพันหลักลายประมาณนี้ครับ สายเมนมูลี ครืนแขวนสิเป็นเอ็นเบอร์ 120 ครับใส่ได้ทั้งกวักอีลุ่มครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ